หน้าต่อไปนะ อ่ะ มาดู หนึ่ง การที่สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน อ่ะ เขาจะอยู่ร่วมกันแบบไหนบ้าง เรามาดูซิ ลูกมาดูซิ เออ อ่ะ เขาอยู่ร่วมกันแบบอะไรลูก อ่ะ หัวข้อแรกเลยเขาอยู่ร่วมกันแบบภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูล โอเคไหมลูก คำว่าเกื้อกูลก็คือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแม่พระ โอเคไหมลูกนะ ที่เป็นแม่พระ คือให้เขาไปแต่ตัวเองก็ไม่ได้เสีย ไม่ได้ได้อะไร เขาเรียกว่าแม่พระ โอเคไหมลูกนะ เป็นแม่พระนะ ไอแบบเนี้ยนะ ภาวะเกื้อกูลนะลูกนะ เขาเรียกว่า commensalism นะ ก็เป็นบวกกับศูนย์ ก็คือมีฝ่ายที่ได้ประโยชน์นะ อันนี้คือได้ประโยชน์ ศูนย์นี่เป็นไงลูก เป็นไง ถ้าเป็นศูนย์ก็คือไม่ได้ หรือว่าไม่เสียประโยชน์ ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะ เออ ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ อืม อย่างเช่นอะไรลูก ฉลามกับเหาฉลามนะคะ ไอตัวเนี้ยเป็นปลาฉลาม เป็นฉลาม ฟู่ เป็นฉลาม ไอตัวเนี้ยเป็นฉลามนะ ฟู่ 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 ตัวเนี้ยเป็นฉลาม แต่เหาฉลามคือไอพวกติดตามนี่ ไอพวกติดตามนี่นะ เวลาปลาฉลามมันไปกินอะไรใช่ไหมลูก กินแบบมูมามเลย กินฟู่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 นะ แล้วก็มีเศษอาหารร่วงมา ไอ้ลูกๆมันนี่เป็นไง ไอ้ไม่ใช่ลูก ไอ้เหามันเนี่ยเขาเรียกว่าเหานะไม่ใช่ลูก ไอ้ลูกๆมันเนี่ยก็เก็บเศษอาหารกินนะ โดยที่ปลาฉลามก็ไม่ได้สูญเสียอะไรใช่ไหมคะลูกนะ บางทีมันเข้าไปทำความสะอาดซอกฟันให้ด้วยใช่ไหมลูก ไปกินในปากเลย ไปกินตามซอกฟันเลยนะ ทีนี้เหาฉลามมันก็เกาะติดกับปลาฉลามนะ มันก็เป็นไงลูก ได้เศษอาหารนะคะ จากปลาฉลาม โดยปลาฉลามก็ไม่ได้เสียไม่ได้ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยฉลามก็เป็นศูนย์ ส่วนเหาฉลามก็เป็นบวก โอเคไหมคะลูกนะ แยกกันอยู่มันจะตายไหม เออ หนูเขียนไปเลยว่าแยกกันอยู่ไม่ตายนะ แยกกันอยู่ไม่ตาย มันอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้ แต่มันไม่ มันไม่เป็นไงลูก มัน มันไม่ตายใช่ไหมลูกนะ อืม ต่อมา พวกนกต่อผึ้งมันจะไปทำรังบนต้นไม้นะลูกนะ หนูว่าใครได้ประโยชน์ หนูว่าใครได้ประโยชน์ ก็ไอ้พวกอะไรลูกนกต่อผึ้งนี่แหละที่ได้ประโยชน์ก็จะต้องเป็นบวกนะ แล้วส่วนต้นไม้อะเป็นแม่พระใช่ไหม คือไม่ได้ไม่เสียอะไรก็เป็นศูนย์ โอเคไหมลูกนะ ก็สัตว์เหล่านี้ได้ที่อยู่อาศัยนะ ได้ได้ที่อยู่อาศัย หลบภัยจากศัตรูอะไรต่างๆเลย แต่ต้นไม้ก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อะไร อ่า คุณอยู่ก็อยู่ไปไม่เป็นไร โอเคไหมลูก อืม ต้นใหญ่แล้ว เนี่ย แบบนี้เป็นต้นนะ เออ น้องๆคิดว่ามีอะไรอีกที่เป็นภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูล อ่า น้องๆบอกพี่แนนสิ เป็นอะไรอีก เช่นกล้วยไม้กับอะไรลูก ต้นไม้ใช่ไหมลูก อ่า เดี๋ยวพี่เขียนก่อน เช่นนะ พี่คิดให้ข้อหนึ่ง น้องๆอาจจะไปคิดต่อก็ได้นะ กล้วยไม้ กับอะไรลูก ต้นไม้ ใครได้ประโยชน์เนี่ย เออ กล้วยไม้ใช่ไหมลูกนะ ได้ที่อยู่อาศัยวงเล็บไปหน่อย กล้วยไม้ได้ที่อยู่อาศัย เออ แล้วก็ต้นไม้ เออ ไม่ได้ไม่เสีย ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ อืม ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะ แสดงว่าต้นไม้เนี่ยเป็นอะไรลูก แสดงว่าต้นไม้เนี่ยเป็นอะไร แม่พระอีกแล้วนะ เป็นศูนย์ใช่ไหม กล้วยไม้ได้อะไรลูก เออ ได้ประโยชน์ก็บวกนะ ก็ความสัมพันธ์แบบภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูลนั่นเอง อ้าว ต่อมานะ ภาวะพึ่งพากันนะ mutualism ก็คือบวกกับบวกนะ แยกกันอยู่ตายนะ อันนี้พี่ไฮไลท์เลยนะ พี่แบบคือต้องจำอ่ะ เพราะว่าอะไรลูกแยกกันอยู่ตายเนี่ยนะ อันนี้แยกกันอยู่ตายนะ แยกกันอยู่ตายเลยนะ พี่แบบคือแบบคืออยากให้จำเลยอะตรงเนี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสำคัญนะ คือมันไม่สามารถที่จะเป็นไงกันได้ แยกกันได้นะ แยกกันอยู่ตายนะ แต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะได้ประโยชน์ร่วมกัน คืออ่าอันนี้จะได้อะไรลูกนะ ได้ประโยชน์เนี่ย ได้ประโยชน์ อันนี้ก็อะไรลูก ได้อะไร ได้ประโยชน์นะ อันนี้ก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ร่วมกัน ถ้าเขามาอยู่ร่วมกันนะ เช่นอะไรลูก ไลเคนกับอะไรลูก กับไลเคน รู้จักไลเคนไหม ไลเคนมันเกิดจากอะไรลูก นะ มันเกิดจากรา นะ มาอยู่รวมกันกับสาหร่ายลูก อืม มาอยู่รวมกันกับสาหร่าย ลามันจะเป็นขาวๆอ่ะ ลูกขาวๆ นะ ขาวๆ แต่ เออ เป็นขาวๆอ่ะ ลาเป็นขาวๆ เนี่ย ขาวๆ เนี่ย อยู่บนสาหร่ายนะ อันนี้ขาวๆ เนี่ย เนี่ย น่าจะตรงเนี้ยเป็นลา แล้วสาหร่ายใช่ไหมลูก สาหร่ายก็น่าจะอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นเขียวๆ เนี่ย ตรงเนี้ยสาหร่ายเนี่ย สาหร่ายที่อยู่ตามต้นไม้อ่ะ โอเคไหมลูก ที่อยู่ตามต้นไม้ ทีนี้สาหร่ายมาอยู่ร่วมกับรา อันนี้ต้องเป็นลานะลูกนะ สาหร่ายมาอยู่ร่วมกับรา สาหร่ายมาอยู่ร่วมกับสาหร่าย เออ นะ สาหร่ายมาอยู่ร่วมกับอะไรลูก ลา ก็สาหร่ายก็ได้รับความชื้น โอเคไหมลูก สาหร่ายก็ได้รับความชื้น และแร่ธาตุจากรา โอเคไหมลูก ราก็ได้รับอาหารและออกซิเจนจากอะไรลูก สาหร่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้น เออ ก็บวกกับบวกได้กัน ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกัน โอเคไหมลูกนะ ต่อมาแบคทีเรียในปมรากพืชตระกูลถั่วนะ จะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งนะลูกนะ แบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่ปมรากถั่ว เวลาบ้านใคร หรือว่าใครเคยเห็นต้นถั่วดึงถั่วขึ้นมาไหม มันจะมีไอ้ปมๆตรงเนี้ยลูกเนี่ย ไอ้ปมๆตรงแบบตรงเนี้ยเนี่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 ยตรงปมๆเนี่ยเนี่ยรากถั่วจะมีปมหมดอะลูกนะ มันจะมีปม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  คือปมเยอะ มันจะอยู่ที่ปมของรากถั่ว นะคะ ลูกพืชตระกูลถั่วเท่านั้นนะ แบคทีเรีย ไม่ใช่แบคแบคทีเรีย ลูกแบคทีเรีย แบคทีเรีย อ้าว อันนี้ค่าไป แบคทีเรียชนิดไลโซเบียมนะ แบคทีเรียชนิดไลโซเบียม มันช่วยตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศ เป็นอะไรลูก เป็นไนอะไรลูก เป็นไนเตรตนะ ไนเตรตนะ เอ็น โอ แล้วก็ให้สาม โอเคไหมลูก เป็นไนเตรตนะ เป็นไนเตรตนะ จริงๆมีประจุลบตรงนี้ด้วยนะ เป็นไนเตรต เป็นอะไรลูก ในดินนะ ไนเตรต ไนเตรตชอบนะ ดินชอบนะ นะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศเป็นไนเตรตในดินนะคะ ถั่วก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ถั่วก็ใช้ประโยชน์ได้นะ ส่วนถั่วก็ให้ที่อยู่อาศัยแก่อะไรลูก แบคอะไรลูก แบคทีเรียนะ ส่วนถั่วก็เออได้ อะไรลูก อาศัยแบคทีเรียนะคะ ในการช่วยอะไรลูก ตรึงไนโตรเจนให้ตัวเองเป็นไงลูก เอาไว้สำหรับหายใจอะไรยังไงใช่ไหมลูกนะ เออ อันนี้ก็ได้บวกกับบวกเลยนะคะลูกนะ เช่น ยังมีอย่างอื่นอีกลูก อย่างเช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวก อ้าว เขียนไป โปร โท ซัว ในลำไส้ปลวกลูก เออ มันไปอยู่ในปลวกได้ยังไง โปรโตซัว โปรโตซัวเนี่ยมันไปอยู่ในลำไส้นะ แล้วมันไปอยู่ที่อื่นได้ไหม มันก็ไปอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องอาศัยเก็บกากอาหารจากลำไส้ที่เป็นกากอาหารที่โดนย่อยแล้วเนี่ยกินนะคะ โอเคไหมลูก มันก็ไปช่วยย่อยอาหารให้กับลำไส้นั่นเอง ทำให้เรามีอะไรลูก เอ่อ มี เอ่อ สบายท้องขึ้นนะลูกเนาะ โปรโตซัวนะลูกนะ ก็ได้กินอาหารจากลำไส้ ก็ได้กินอาหารจากลำไส้เรา ส่วนปลวกก็ได้อะไรลูก ก็อาหารย่อยใช่ไหมลูก ก็ได้อาหารย่อยสบายท้อง ถ้าปลวกไม่มีโปรโตซัวเป็นไง ท้องแตกตาย เพราะไม่มีใครมาย่อยอาหารให้ ถ้าโปรโตซัวไม่มีปลวก ก็ไม่รู้จะไปหากินที่ไหน เพราะมันต้องอาศัยอยู่ในปลวก โอเคไหมลูก แม้กระทั่งแบคทีเรียลูก แบคทีเรีย ในลำไส้คนก็เหมือนกัน นะ เหมือนกันลูก เหมือนคล้ายๆโปรโตซัวในลำไส้ปลวกนั่นแหละ แบคทีเรียในลำไส้คนก็เป็นยังไงลูก เอ่อ มันจะมีชื่อว่า อีโคไล แบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อว่า อีโคไล มันจะทำให้ เอ่อ เวลาเราทานอะไรไปเยอะๆเนี่ยใช่ไหมลูก มันก็จะย่อยนะคะ เป็นย่อยแล้วก็ตดออกมาใช่ไหมลูกนะ ผายลมออกมาแบบเนี้ย เออ ถ้าเกิดเราไม่มีแบคทีเรียตัวเนี้ย ท้องเราก็จะอืดง่ายใช่ไหมลูกนะ กว่าปกตินะ เป็นไงลูก เราก็ ไม่ท้องอืดตายใช่ไหมลูก ส่วนแบคทีเรียก็ได้กินอาหารจากเราก็ได้คู่กันนะ เราไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้ เขาไม่มีเรา เขาก็อยู่ไม่ได้ เนี่ย อันนี้คือภาวะพึ่งพากันนะ ต้องพึ่งพากันไปตลอดนะคะ เอาต่อไปนะ ภาวะได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ หรือลูกเขาเรียกว่า protocol cooperation นะลูกนะ ก็คือแยกกันอยู่ไม่ตาย อันนี้แยกกันอยู่ไม่ตาย แต่ได้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนกัน บวกกับบวกเหมือนกัน แต่แยกกันอยู่ไม่ตายนะ เพราะว่าอะไร อย่างเช่นนกเอี้ยงกับควายเนี่ย เป็นไง นกเอี้ยงกับควาย แยกกันอยู่ตายไหม ไม่ตาย นกเอี้ยงก็ไปหาปลากินก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกินแมลงบนหลังควายใช่ไหม เออ ควาย เออ นกเอี้ยงไม่อะไรอะ ไม่มาเก็บอาหาร ไม่มาเก็บ เอ่อ แมลงบนหลังควาย ควายก็เอาตัวไปคลุกโคลนเลยนะคะ ให้แมลงตอมไม่ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ นะ แต่เวลามาอยู่ร่วมกันแล้ว เออ ก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน นกเอี้ยงนะคะ ก็เก็บแมลงที่มา เอ่อ ตอมควายนะคะ ส่วน ควายก็หมดความรำคาญไป เพราะว่าอะไร นกเอี้ยงช่วยกินไงคะ ช่วยกิน ช่วยกินแมลงไปแล้ว เออ พวกเหลือบ พวกไร พวกลิ้น พวกอะไรต่างๆ ที่ดูดกินเลือดอะไรเงี้ย ใช่ไหม เออ ควายก็หายรำคาญไป แบบนี้เป็นต้น ได้ประโยชน์ร่วมกัน ใช่ไหม นกเอี้ยงก็ได้ประโยชน์ ใช่ไหมลูก ควายก็ได้ประโยชน์ อืม แบบนี้เป็นต้น แมลงกับดอกไม้ เออ เหมือนกันลูกนะ แมลงกับดอกไม้ แมลงก็ช่วยกับผสมเกสรให้ดอกไม้ใช่ไหมลูก ส่วนดอกไม้ก็ได้อะไรจากแมลง เออ ก็ได้ติดลูกใช่ไหมลูกนะ นะ ส่วนแมลงก็ได้น้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองใช่ป่ะ เออ แมลงกับดอกไม้นะ พวกผีเสื้อเนี่ยก็ได้น้ำหวานจากดอกไม้ไป ส่วนดอกไม้ก็เออช่วยผสมเกสรก็จะได้ติดลูกได้เนี่ย เออ อันนี้บวกใช่ไหมลูก นี่ก็บวกนะ แยกกันอยู่ไม่ตาย แล้วมีอะไรอีกลูกมีอะไรอีก มดดำกับเพี้ย เอาเขียนไปนะ หนูจักไหมมดดำกับเพี้ยที่มันอยู่ตามเอ่อพวก ต้นถั่วหรือว่าต้นเอ่อ ดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะจะมีมดดำที่ไปกินเอ่อเกสรเพี้ยที่ไปกินเกสรไปกินดอกไปกินยอดอ่อนของต้นไม้อะลูกเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมลูก ถ้าบางคนเคยเห็นจะนึกภาพออกเลยเพราะว่ามันจะอยู่ร่วมกัน นะอ้าวเขียนตามพี่ก่อน มดดำจะได้น้ำหวานจากเพี้ย จะได้น้ำ หวาน จากเพลี้ย อืม ส่วนเพี้ยอาศัยมดดำ อืมอาศัย อาศัยมดดำลูกนะในการเคลื่อนที่ลูก ในการเคลื่อนที่ไปดูดน้ำเลี้ยงเคลื่อนที่ ไปดูด น้ำเลี้ยงจากท่อลำเลียงของต้นไม้ นะจากท่อลำเลียงของต้นไม้ อ่ะโอเคนะมาดูใหม่นะมดดำเนี่ยจะได้น้ำหวานจากเพลี้ยส่วนเพลี้ยเนี่ยก็อาศัยมดดำ ในการเคลื่อนที่ไปดูดน้ำเลี้ยงจากท่อลำเลียงของต้นไม้คือเพลี้ยเนี่ยเขาเคลื่อนที่เคลื่อนตัวลำบากเพราะตัวเขาจะขาวๆติดอยู่กับต้นไม้เลยนะ กินแล้วก็อยู่อย่างนั้นเลยนะเคลื่อนที่ไม่ได้นะจะเคลื่อนที่ไปก็อาศัยมดดำนั่นแหละอ่ะต่อมา ต่อมามาดูภาวะปรสิตบ้างลูกภาวะปรสิตดีไหมปรสิตหนูดูจากรูปซิมันดีไหมเนี่ยเออภาวะปรสิตหรือปรสิตอ่าทิซึมนะคะก็มีคนที่ได้อะไรลูกประโยชน์นะมีคนที่ได้ประโยชน์มีฝ่ายที่ได้ประโยชน์ละกันไม่ใช่คนมีฝ่ายที่ได้ประโยชน์และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นไงเลยลูกเสียประโยชน์นะเสียประโยชน์ อืมเสียประโยชน์นะเออ อ่าโอเคปรสิตเนี่ยมันก็จะไอคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวปรสิต นะเดี๋ยวพี่เขียนก่อนไอตัวที่ได้ประโยชน์เนี่ยนะไอตัวเนี้ยที่ได้ประโยชน์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะลูกประ อ่าปรสิตนะเขาเรียกว่าปรสิตนะส่วนไอตัวที่มันเสียประโยชน์เนี่ยที่เป็นลบเนี่ยเออเขาเรียกว่า อะไรลูก ผู้ ถูก อาศัย เอาภาษาอังกฤษไหมเออเอาด้วยดีกว่าเนาะเอาด้วยดีกว่าเออปรสิตก็คืออะไรลูกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย P A อะไรลูก R A S I T E อันนี้คือปรสิตนะผู้ถูกอาศัยเขาเรียกว่า host ลูก H O S T โอเคไหมลูกนะ อันนี้ก็คือ ภาวะนะที่อีกคนอีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เรียกว่าปรสิตส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัยหรือว่า host ปรสิตจะมีสองแบบลูกปรสิตจะมีสองแบบก็คือ แบบที่เรียกว่าปรสิตภายในกับปรสิตภายอะไรลูกภายนอกปรสิตภายในคือมันอาศัยนะมันทั้งอาศัยมันทั้งเกาะนะภายในร่างกายเลยลูกของผู้ถูกอาศัยคืออย่างพยาธิอย่างเงี้ยนะในในลำไส้ของคนหรือว่าในลำไส้ของหมูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันต้องไปอยู่ในในร่างกายของคนนั้นหรือไอตัวนั้นหรือไอสัตว์ตัวนั้นเช่นพยาธิใบไม้ ใช่ไหมลูกนะพยาธิตัวตืดไวรัสแบคทีเรียถือว่าเป็นปรสิตทั้งหมดเลยที่มันต้องไปอาศัยอยู่ในตัวเขานะแล้วก็มันทำให้ตัวเขาเป็นไงลูกเสียประโยชน์นะเสียประโยชน์เช่นพยาธิที่อยู่ในอะไรลูกลำไส้หมูนะลำไส้หมูเป็นยังไงลูกหมูโดนโดนกินเลือดใช่ไหมหมูก็ต้องเป็นผู้เสียประโยชน์แล้วพยาธิก็จะเป็นผู้ที่มันได้ประโยชน์ด้วยนะอ่ะแล้วก็ปรสิตภายนอกเช่นอะไรปรสิตภายนอกก็คือ อาศัยหรือเกาะอยู่ภายนอกร่างกายของผู้ถูกอาศัยเช่นพวกเห็บหมัดเหาพวกเนี้ยนะคือมันอาศัยอยู่ข้างนอกดูดเลือดกินเนื้อข้างนอกเลยนะดูดเลือดอย่างเดียวไม่กินเนื้อนะดูดเลือดอยู่ข้างนอกพวกเหาเนี่ยพวกเด็กๆเนี่ยชอบเป็นใช่ไหมลูกนะ หมัดเนี่ยหมัดเห็บเนี่ยมันอยู่กับพวกหมาแมวพวกเนี้ยนะลูกนะมันจะอยู่ข้างนอกกินแล้วแบบตัวเป้งๆเลยนะลูกเนี่ยอ้วนๆเลยเนี่ยอืมแบบเนี้ยเป็นต้นแล้วน้องๆคิดว่ามีอะไรอีกไหม อ่าคิดว่าที่มันเป็นปรสิตนะเช่นอะไรลูกกาฝากอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อที่อยู่ที่ ไม่ใช่กาฝากนะเขาเรียกอะไรนะ ที่อยู่ที่ เออเขาเรียกว่ากาฝากมั้งเออกาฝากกาฝากกาฝากนะคะไม่ใช่กล้วยไม้เป็นกาฝากที่เออแบบเหมือน พี่เคยไปวิ่งที่สวนสาธารณะแล้วพี่มองพี่ไปที่ต้นไม้แล้วพี่เห็นอ่ะพี่จะวาดรูปนะ จะวาดรูปนะอันนี้เป็นต้นไม้ต้นไม้ต้องสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ ไหนน้ำตาลน้ำตาลเออข้างบนก็ได้อ่ะเนี่ยพี่เห็นอันนี้เป็นต้นไม้ต้นสูงมากเลยนะต้นไม้แล้วอันนี้มันเป็นกิ่งมัน กิ่งไม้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 เออเยอะเลยแล้วก็ต้นเนี้ยไม่ค่อยมีใบหรอกเหมือนจะตายแล้วไอ้ต้นเนี้ยเหมือนจะตายแล้วมีใบแค่นิดหน่อยนะแบบคือแบบ แต่ที่มันมีเยอะก็คืออะไรรู้ไหมหนูมันมีไอตัวที่มันเป็นไอ้สร้อยๆอ่ะเออมันเป็นไอ้สร้อยๆเขาเรียกว่ากาฝากนี่แหละนะมันจะเอาตัวมันเนี่ยไอ้กาฝากเนี่ยนะเอาตัวมันเนี่ย ไปต่อในท่อน้ำเลี้ยงของต้นไม้แล้วตัวมันก็นะน่าเกลียดมากเลยลูกมันพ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 ันต้นไม้อยู่อะแบบแล้วมันก็แบบ ต้นเนี้ยหลายต้นมากเลยนะต้นเนี้ยหลายต้นแบบละคือมันมีกาฝากหลายต้นมากเลยพันพันพันแบบดูดน้ำเลี้ยงดูดน้ำเลี้ยงแบบอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ใบจริงอะมีนิดเดียว มันเอารากมันอะไปต่อกับต้นไม้ไปต่อข้างในต้นไม้เลย ไอ้ตรงที่มันต่ออะ หนูสังเกตง่ายๆถ้าหนูไปเจอต้นไม้นะมันจะเป็นปมปมปมแบบ ปมที่กิ่งไม้อะเออประมาณเนี้ยปมปมปมที่กิ่งไม้นั่นแหละเออต้นไม้ต้นนี้ก็แห้งนะแบบนี้เป็นต้นอืม แล้วก็นอกจากไอ้กาฝากกับต้นไม้อีกแล้วมันก็จะเป็นพวกเพี้ยกับต้นไม้อ่ะพี่เขียนก่อนเดี๋ยวพี่จะลืมอ่ะเพลี้ย เพลี้ย จากเพลี้ยไหมกับต้นไม้หรือว่าต้นผักอ่ะกับผักดีกว่านะมันกินผักกินข้าวใช่ไหมลูกเออกินต้นข้าวอย่างเงี้ยเออเพลี้ยมีปากมัน ปากมันจะเป็นงวง มีปากเป็นงวงแล้วกันนะ เป็นงวงไม่ใช่ช้างนะเป็นงวงเล็กๆในให้มันเหมือนตัวมันนั่นแหละเอาไว้สำหรับเป็นไงลูกเจาะท่อลำเลียงนะ สำหรับ เจาะ ท่อลำเลียง เจาะท่อลำเลียงของอะไร ของ เอ่อลำเลียงเอ่อท่อลำเลียงอาหารดีกว่าท่อลำเลียงอาหารของพืช พืชเนี่ยเขามีท่อลำเลียงอาหารกับท่อลำเลียงน้ำนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะไปเจาะในท่อลำเลียงอาหารของพืชเลยเพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงลูก เพื่อดูดน่าเกลียดไหม กินน้ำเลี้ยงกินอาหารไงเออ ภายใน น้ำเลี้ยงภายในต้นผักอะ ภายในต้นผัก นะคะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตช้าทำให้ผักเจริญเติบโตช้า ทำให้ผักเจริญเติบโตช้าและอาจจะตายได้ในที่สุด เพราะว่าโดนกินหมดไง ดูดดูดน้ำขึ้นมาลากดูดน้ำขึ้นมาเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ก็เจาะกินเจาะกินไปหมดอ่ะน่าเกลียดไหมและอาจ จะตายได้ ในที่สุด อืม โอเคนะเอออ่ะต่อไปลูกนะต่อไปอ่ะภาวะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันหรือนะ antagonism นะเป็นภาวะที่เป็นปฏิปักษ์อ่ะปฏิปักษ์ต่อกันก็คืออืมเป็นคู่อริกันเนี่ยพูดง่ายๆนะเป็นคู่อริกันอ้าวไปดูซิคู่อริกันนะคือมันจ้องจะจับกันกินจ้องจะแบบทะเลาะกันจ้องจะเป็นศัตรูกันนะลูกนะแบบเนี้ยเออเป็นอะไรลูกภาวะการล่าเหยื่อเช่นภาวะการล่าเหยื่อหรือ predation นะก็จะมีฝ่ายที่ได้อะไรลูกฝ่ายที่ได้ประโยชน์พี่ขอเปลี่ยนสีก่อน ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นอะไรลูกเสียประโยชน์ อืมเสียประโยชน์ เช่นเสือกับอะไรลูกเสือกับกวางใช่ป่ะเออเสือกับกวางเป็นไงเป็นไงไอเสือเนี่ยมันจ้องจะจับอะไรทุกทีเลยเห็นกวางเนี่ยไม่รู้จักอิ่มจักออกนะเวลาเสือพวกเสือดาวนั่นในเนี้ยเป็นเสือดาวใช่ไหมเสือดาวเวลามัน มันจับกวางได้อะมันจะเอาขึ้นไปบนต้นไม้เลยนะแล้วมันก็เอาไปเอากวางเนี่ยไป พาดไว้บนต้นไม้แล้วมันก็กินไง กินบางทีแบบเศษกวางเศษอะไรที่มัน ขึ้นไปพาดอะแบบยังแบบเป็นขาเป็นอะไรห้อยๆอยู่เลยอะนะหนูลองไป search ดูได้นะพวกนี้มันจะพอจับแล้วมันจะไม่กินเลยนะนะถ้าเป็นพวกเป็นเสือดาวมันจะเอาขึ้นไปกินบนต้นไม้นะ เสือเป็นผู้ล่าส่วนกวางเป็นเหยื่อผู้ล่าก็ต้องได้ผลอะไรลูกผลประโยชน์ก็เป็นบวก กวางได้ลบเนี่ยเออเนี่ย แล้วมีอะไรอีกแมวกับหนูนะ แมวกับหนูแมวก็เป็นไงลูกเป็นผู้ล่าส่วนหนูที่โดนล่าก็ถือว่าเป็นเหยื่อ แมวก็ได้อาหารกินใช่ไหมลูกส่วนหนูก็เออเสียชีวิตโดนแมวกินก็ได้เป็นลบนะคะน้องๆคิดว่ามีอะไรอีกบ้างอ่าอย่างเช่นนกใช่ไหมลูกล่าอะไรล่าปลาใช่ไหมลูกนกกินปลาอย่างเงี้ยเออใช่ไหมนกก็เป็นผู้ล่าใช่ไหมส่วนปลาก็เป็นอะไรลูกเออเป็นเหยื่อนะอืมอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นภาวะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะ ต่อไปนะ เออภาวะแข่งแย่งแข่งขันกันนะแข่งแย่งแข่งขันหรือภาวะปาราซิติซึมนะลูกนะก็คือลบกับอะไรลูกลบกับลบ โอเคไหมลูกนะเป็นภาวะลบกับลบอ่ะภาวะแข่งขันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่รู้สึกว่าจะเอาภาวะปรสิตมาหรือเปล่านะ ภาวะแข่งขัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะภาวะแข่งขัน ภาวะแข่งขันเอ่อหนูลบใหม่นะลูกนะภาวะแข่งขันไม่ใช่ตัวนี้นะ เออน่าจะพิมพ์มาผิดนะภาวะแข่งขันเอาเขียนตามพี่ลูก เขียนตามพี่เป็นอะไรลูก C นะ O M นะ P E T I T I O N โอเคไหมลูกก็คือลบกับลบเนี่ยถูกแล้วนะคะภาวะอันนี้ภาวะแข่งขันกันก็คือแข่งแย่งชิงดีกันชิงเด่นกันชิงเพศตรงข้ามชิงตัวเมียกันชิงแย่งอาหารกันอย่างเงี้ยนะเช่นอะไรลูกหมีแย่งอาหารกันใช่ไหมลูกนะ นะแล้วก็มีอะไรอีกลูก ช้างแย่งเพศเมียกันแบบเนี้ยเออเป็นต้นแล้วน้องๆคิดว่ามีอะไรอีกไหมที่มันแข่งแย่งชิงดีกันเนี่ยเออมีอะไรอีกเปล่าลูกอืม เช่นจระเข้ไงนะคะมีเหยื่ออยู่เป็นเราโยนอะไรไป เราโยนเขาเรียกอะไรไปอะโยนของไปให้กินหรือหรือว่ามันอีกตัวหนึ่งจับ ล่าอาหารได้อีกตัวหนึ่งก็จะแย่งนะว่าเออฉันได้ก่อนอะไรยังไงนะลูกนะก็คืออ่ะเดี๋ยวพี่เขียนไปก่อนลูกว่าเป็นการแข่งแย่ง แข่งแย่งกันล่าเหยื่อลูกล่าเหยื่อ นะของ จระเข้ไป อืมแบบเนี้ยก็เกิดการต่อสู้กันอะไรกันนะเออก็มีฝ่ายหนูว่าจะมีฝ่ายที่ได้ประโยชน์ไหมไม่มีมีแต่ฝ่ายเจ็บตัวก็เจ็บตัวนะคะก็จะหมีที่โดนแย่งกันอันนี้ก็เจ็บตัวอันนี้ก็เจ็บตัวได้เป็นลบช้างตัวนี้ก็เจ็บตัวช้างตัวนี้ก็เจ็บตัวนะคะเพราะฉะนั้นนะในชีวิตประจำวันเราอย่าไปมีภาวะแข่งแย่งแข่งขันนะลูกนะเพราะมันมีกับเสียกับเสียนะลูกนะ